จ้าสวัสดีมือนี้ก็มามาเบิ่งส่วนพักพักสู้เนาะที่บานเจริญไซน์เนาะซึ่งว่ามณีกะบางทีวันที่หนึ่งเดือนสีปีสองพันเอนั่นเองเนาะและเขามาเบิ่งว่าเขาปลูกพักสู้นี่เป็นติ่งอะไรเนาะไปเรื่องเบิ่งกันเลยเนาะถือว่าเขตเจริญไซนี่ก็เป็นคาแห่งหนึ่งจุดหนึ่งเนาะ ท,ที่เป็นบอลผลิตอาอาหารเป็นต้นเมนเกี่ยวกับผักต่างๆสลิดต่างๆเนาะจะมีผักสลัดผักกะหล่ำปลีเนาะแเขาจะมาเบิ่งว่าผักกะหล่ำปลีในเขาเนี่ยแล้วจะเบิ่งว่ามันใหญ่สนิทเนาะซึ่งว่าเขาเก็ดก็มีการ นำใส่เทคโนโลยีทันสมัยเขามาสวยเนาะดังที่ท่านเห็นเนาะก็มีการต่อทอต,อ,ตอ,ตอต่างๆซึ่งว่าบ่แม่นแต่เฉพาะในจุดนี้เนาะมันมีร้า,ายเนาะคือคาบเบื้องนั่นก็เคยเห็นพี่กันเนะาะเขาปลูกพักสูตเนาะส่วน,นเนาะ เราจะมาเบิงหาเบิงนี่เนาะเป็นแนวใดไเนานะสุดหยอนเลยนะเนี้เนาะีนี่ก็ยังบ่ทันเป็นไงนะถือว่าก็ผลิตขนาดก็หญ่พราะสมควรนนหลายพนและหามาเบิงว่า ความใหญ่ของมันใหญ่สันใดเนาะเบื่องความใหญ่ของมันเนาะความมันใหญ่เนะาะถ้าว่าท่านใดขึ้นมาเจริญสายให้ากมาสนับสนุนกันได้เนาะทางเขียนเจริญสายฮะคือว่าจุดพิเศษของภาคอยู่ที่นี่เนาะ,ะความหวานของมันนะรสชาติของมันจะแตกต่างจุด อื่นๆถึงว่าเป็นรสชาติที่ดีเนาะในเขตนี้ก่มันก็อิงใส่ดินเขตนี้ที่ดมสมบูรณ์เนาะเอาพักยังไงตอนนี้ซ่อนซ่อนซ่อนพายแม่ตอนนี้สวัสแม่น่ะโอ้มีแต่แม่เนาะมาสนับสนุนไปเอาตัวเบื้องนั้นก็ได้ไหมเมื่อเมื่อวานค่ะ ใหญ่านะาะโหประมาณจักเดือนละแม่ปลูกเลยถ่าเดือนสิบสองนาะนถ่ายเดือน,น,นถ้ายเดือนสิบสองนาะนี่ก็ถ้ายเดือนก็ต้นเดือนสี่เลยที่หนึ่งเดือนสี่มันนี่นาะแล้วทำมาเบิ่งว่ามันใหญ่สัมไตร์น้อน้อเก็บแม่เก็บนี่นี่นี่ไปต่อการกันขึ้นมาขีดน้ำสุกเล้วน้อมาสืบเปิดสวนตักสูโดยเฉพาะ